Đây là một sĩ quan hải quân Thái Lan, quý khách đến hành nghề câu cá tại vùng biển Thái Lan dừng thuyền ngay. Đây là một sĩ quan hải quân Thái Lan, quý khách đến hành nghề câu cá tại vùng biển Thái Lan dừng thuyền ngay. Đây là một sĩ quan hải quân Thái Lan.
Ừ. Tin đâu? Có thuyền viên là có thẻ Thái Lan mà làm thẻ Thái Lan mà. Tàu em à, có mấy chiếc chú ke có mấy chiếc tàu
Cao Vĩnh Long
à cả bên Long hả? À chú ke tên gì?
đi bằng anh hai không?
Hay là Giang? Tên Quan à. 64, 6 65 6.
อันนี้ในชื่อตามที่ทำตาม แต่ว่าในบัตร ปัตตานีได้ประมาณ3-4 เดือน
กลับไป อันนี้ที่สองที่บอกตอบไปว่าไปตามเรือ จากนั้นเขาบอกว่าเขากลับไปเมื่อ2-3 เดือนที่แล้วเมื่อ2-3 เดือนที่แล้วปุ๊บเนี่ย เราก็ว่าเออก็ มากับเรืออะไร ไปกับเรืออะไร ดีที่เราจะได้คือหนึ่งครั้งมัน ที่เอา ไป
มัน
ไม่เรือสกปรกเลยว่าต้อง
เรือเวียดนามมีสะอาดด้วยเหรอพี่
ยังไม่ได้ เหมือนก็อาจจะยังเพิ่งเข้ามาแต่ว่า โดยหลักปฏิบัติเนี่ย
อันนี้เป็นตัวขับกว้านนะพี่ครับ
ดึงกว้าน ไว้ขับว่านอย่างเดียว
ครับ
ที่เห็นมีเรื่อง GPS นะครับ ที่มันมีเส้นทางรูทการเดินทาง ในพื้นที่
ไอ้ล้วนๆแต่นี่มันเป็นไฟเบอร์
ไม่ไฟเบอร์
ครับ
เดี๋ยวลองไปตรวจสอบว่าในโซนไม่มีระวางทาง
ครับเพราะหัวเรือเนี่ย มีประมาณเป็นทะเบียนนะครับเป็นทะเบียนที่เคยเป็นเดิม
จะได้ไปเช็คดูได้ว่าเส้นทางของเขาเนี่ยเข้าออกยังไงอะไรยังไงอย่างน้อยเราได้เป็นฐานข้อมูลเอาไว้ ที่ว่าลำอื่นๆก็คงใช้แนวทางเดียวกัน
Ừ, tin đâu? À, có điện thoại không? Có hợp đồng đi làm, có.
ติดตัวหอยขึ้นมาเลย
เวลาเรือเล็กเทียบมันเอา คาดลง
ใช่ครับใช่ครับ
ตามใช่ไหม
ครับสำหรับวันนี้ก็ได้มีการจับกุมเรือประมงเวียดนามที่เข้ามาทำการลักลอบคราดปลิงในพื้นที่นะครับโดยเรือหลวงปัตตานีซึ่งตามที่เราได้รับแจ้งข่าวจากแหล่งข่าวภาคประมงหรือ จากไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลเขตทัพเรือภาคที่2เนี่ยก็ทราบว่ามีการลักลอบเข้ามาทำการประมงที่บริเวณหน้าอ่าวปัตตานียาวไปจนถึงบริเวณสายบุรีก็ได้จัดเรือหลวงปัตตานีออกไปดำเนินการในการตรวจสอบร่วมกับอากาศยานลาดตระเวนแบบที่1ผลการตรวจพบว่ามีเรือประมงเวียดนามเข้ามา1ลำเรือหลวงปัตตานีจึงได้ดำเนินการจับกุมซึ่งครั้งนี้ก็เป็นการจับกุมครั้งที่4ในปีงบประมาณ67แล้ว เรือจำนวน4ลำลูกเรือรวมทั้งหมด21คนครับ
ก็เรือหลวงปัตตานีก็เดินทางเข้าพื้นที่ไปตามที่ได้รับแจ้งจากพี่น้องชาวประมงในพื้นที่ครับ แล้วก็ดำเนินการลาดตระเวนครับ รวมทั้งทัพเรือภาคครับได้ดำเนินการส่งอากาศยานเข้ามาในการตรวจสอบเป้าด้วยเช่นกันครับซึ่งก็ถือว่าเป็นผลดีครับในเรื่องของการใช้อากาศยานในการยืนยันเป้าครับทำให้เรือปัตตานีได้พบเป้าเรือต้องสงสัยครับและดำเนินการจับกุมในที่สุดครับ
ครับมีการขัดขืนไหมฮะ
ในขั้นตอนครับในขั้นต้นก็ทางเรือหลวงปัตตานีได้เดินทางเข้าพื้นที่เห็นเรือประมงเวียดนาม1ลำครับกำลังทำประมงอยู่ครับทางเรือได้ดำเนินเข้าดำเนินการจับกุมครับซึ่งในขั้นต้นเนี่ย ในช่วงแรกนะเหมือนมีการเร่งความเร็วพยายามจะหนีครับแต่เมื่อเข้าไปใกล้ครับเขาก็หยุดเรือลอยลำครับแล้วก็เราก็ใช้ทาง เรือเล็กครับเข้าไปดำเนินการตามกระบวนการจับกุมครับก็สามารถจับกุมได้ครับ